สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวรถบัสทุกท่านครับ เจ้า ราศีสไลด์ ศรีสะเกษ ราคาสองแสนสอง สองแสนสองหมื่น บัสชั้นครึ่ง เฟืองท้ายอีซู ยางสองเก้าห้า ร้อยยี่สิบสองจุดห้าครับ โอ้ สวยครับคันนี้ ราคาสองแสนสอง โครงเหล็กนะครับ มีเครื่องอะไร อ๋อ เป็นชุดอะไร ห้องเก็บสัมภาระกว้างนะครับ ห้องนอนด้วยนะครับห้องนี้ นี่ห้องสัมภาระ เครื่องเสียงครบ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับ ภาษี สามสิบกันยาหกสี่ ประตูสวิง ลมนะครับ พื้นมีเนียม เบาะสามสอง โอ้เครื่องเสียงอยู่ครบนะไม่ถอดออกเลยนะคันนี้นะ ทุกคนว่าไง แพงไหมครับ ราคาสองแสนสอง ลำโพงสิบนิ้ว สี่ดอก ข้างหลังเบาะโซฟา ประตูหลังก็สวิง บันไดกว้างครับ ทีวีโซนี่จอแบน Power อาร์ พี เอ็ม Power Card D หนึ่งตัว มิก โอ้ เครื่องเสียงชุดใหญ่ครับคันนี้ ราคานี้ได้ไปก็ คุ้มนะครับ คุ้มเลย จอแบน มีจอเล็กด้วยนะครับ ดูเครื่องครับเครื่องอะไร บอกปรับเอนได้นะครับ เครื่องน่าจะฮีโน่ เครื่องแห้งครับ มาดูด้านหน้า เครื่องฮีโน่ โอ้เครื่องแห้งครับคันนี้ เครื่องแห้งเลย ครับ แถมทีวีจอเล็ก น่าจะติดกล้องถอยหรือเปล่าด้วยไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปดูใหม่ คอมเมนต์มาครับพี่น้อง สองแสนสองแพงไหม เครื่องฮีโน่เครื่องท้ายอีซู ไม่มีกล้องถอยนะครับ น่าจะ เดินไว้เฉย นะครับกล้องไว้สำหรับคนขับดู ห้าสิบหกที่นั่งนะครับอันนี้ บัส สิบสองเมตร นะครับ สีสเกตแล้วสีสไลด์รถสายนะครับ สวยครับ โอเคอยู่ เป็นไงบ้างโอ้สื่อน่ากิน หน้าสวยครับ หน้ายังเป็นตัวใหม่ครับ รถคันนี้หลายปีแล้วนะครับ สวยอยู่สภาพดีอยู่ แจ๋วเลย ดีใจกับคนที่ได้ไปครับคันนี้ สวยมาก ลองคอมเมนต์ดูครับราคาสองแสนสองพี่น้อง ขอบคุณที่กดติดตามรับชมครับ คลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ผมสวัสดีครับ